ไปได้
กล่าวไว้ใน พระราชบัญญัติค่ะดิฉันอ่านมาค่ะ
อะไรนะ
ว่า พระราชบัญญัติปิโตรเลียมปี 2514 เนี่ย
เจ้าหน้าที่รัฐในพระราชบัญญัติฉบับนั้นไม่อนุญาตให้แม้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเหรอ
อ่านแล้วเข้าใจอย่างนั้นนะคะว่าเราไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้
มีพระราชบัญญัติแบบนี้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยเหรอปี 2514ช่วยค้นให้หน่อยดิความว่ายังไงมาตราที่เท่าไหร่
ค่ะ อ่านมาแล้วก็ขออภัย
ไม่ใช่มาตราที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ค่ะแต่ตีความได้อย่างนี้ค่ะ
คือคุณเวลาจะคุยอะไรกับฉันเนี่ยนะฉันขอร้องทีละไอ้ประมาณว่าเลื่อนลอยอ้างว่าแล้วก็หาถามว่าจำไม่ได้อย่างแบบนี้นะ
แต่มีแหล่งที่มาค่ะหลวงปู่คะ
ถ้าอย่างนี้เสียเวลามาคุยคุณ
แต่มีแหล่งที่มา
เพราะฉันอยากจะได้ข้อมูลและอยากรู้ของจริงถ้ามโนไม่เอา
อย่างนั้น ถ้าหากว่าประชาชนเข้าไปได้ก็อยากจะให้หลวงปู่พาพวกเราไปดู
ไม่เอาขนาดนี้คุณยังอธิบายฉันไม่ได้เลยว่าพระราชบัญญัติฉบับไหนคุณอ่านแล้วคุณยังไม่รู้เลย
ที่ 2514 ค่ะเรื่องราวมากมายก็ยังจำมาตรงนี้ไม่ได้
2514 ว่าด้วยเรื่องอะไรเดี๋ยวให้เขาเปิดดู
ค่ะ
กองเลขาช่วยดูหน่อยพรบปิโตรเลียม แห่งประเทศไทย 2514 มีมาตราไหนที่ไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปในพื้นที่สัมปทาน เพราะพูดลอยๆเฉยๆเพื่อเอาความมันเอาความสะใจโดยไม่มีหลักฐานยืนยันเวทีนี้ไม่เอาบอกแล้วว่าไม่เอาเอาแต่ของจริงแล้วล้มไม่ได้ถ้าล้มไม่ได้อย่ามาพูดเวิร์กเชิญ
ผมก็ไม่เห็นจะมีนะ มันก็เป็นมาตราปกติของกฎหมายทั่วไปเวลาที่จะให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปตรวจอะไร มันไม่ใช่กฎหมายฉบับนี้เท่านั้นเองที่มีอะไรแปลกประหลาดมาตรา 9 เนี่ยก็มีเขียนเอาไว้ในการปฏิบัติหน้าที่ให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจดังต่อไปนี้หนึ่งเข้าไปในบริเวณที่ประกอบกิจการปิโตรเลียมและสถานที่ทำการของผู้รับสัมปทานในเวลาทำการเพื่อตรวจกิจการปิโตรเลียมให้เป็นไปตามสัมปทานและตามพระราชบัญญัตินี้เวลาทำการไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเข้าไปตอนตีสองตีสามก็เข้าไปถ้าบอกกล่าวก่อนก็เข้าไปได้แต่ว่าถ้าเผื่อว่า ตามกฎหมายนี้ก็คือว่าตอนกลางวันเนี่ยคุณชยุทธพงศ์จะเข้าไปไหนตอนไหนก็ไปได้ใช่ไหมมันไม่ได้มีปัญหาอันนี้เป็นบทบัญญัติที่มีลักษณะอย่างเงี้ยในกฎหมายแทบทุกฉบับนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐวันดีคืนดีเรานอนอยู่เจ้าหน้าที่รัฐจากอำเภอก็เข้ามาตรวจบ้านได้ ผังเมืองก็เข้ามาดูบ้านได้อันนี้ก็คือเป็นการปกป้องสิทธิของ
ในความเข้าใจของคุณที่อ่านมาบอกว่าพระราชบัญญัติฉบับนั้นอ้างว่าเจ้าหน้าที่รัฐแม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่สามารถเข้าไปได้เนี่ย
ประชาชน
คุณ อ่านตามนี้ไหม
มาตรา 10 ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่พนักงานต้องมีบัตรประจำตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวใครก็ไม่รู้โผล่เข้าไปไม่มีบัตรประจำตัวเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ต้องมีบัตรประจำตัวก็เป็นเรื่องปกติของกฎหมายทั่วไป
ผู้ถามเนี่ยมีอาชีพเป็นครูใช่ไหม
ค่ะ
ฉันว่าคุณน่าจะมีหลักคิดทางวิทยาศาสตร์มากกว่านี้เอาความรู้สึกถามแล้วก็เอาความจริงมาเผยแพร่ไม่ได้แล้วพอไถ่ถามหาความจริงไม่ได้เนี่ยอยากจะให้ช่วยคิดให้เยอะหน่อยนะ ถ้าครูในบ้านเมืองนี้เป็นอย่างนี้ฉันไม่รู้ว่าเด็กมันจะเป็นยังไงนะขออนุญาตเธอ ช่วยหาข้อมูลที่ชัดเจนมาให้ฉันดูฉันไม่ได้เข้าข้างฝ่ายนี้ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายนี้แต่ฉันชอบข้อมูลและต้องเป็นข้อมูลที่ยืนยันได้ว่าถูกหรือผิด
ค่ะ
ชัดเจนเหมือนอย่างในเมื่อกี้ที่ถามพอเรียกข้อมูลบอกว่ารับผิดชอบไหมถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่กล้าจะนำข้อมูลหรือไม่บอกไม่ให้ข้อมูลแล้วก็พูดขึ้นมาทำให้เสียหายกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ เวทีนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายให้ใครเราไม่ได้ต้องการจัดมาเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ใคร
เรียนหลวงปู่ค่ะ และจะนำมาให้หลวงปู่นะคะ
มาตราที่ 9 ในการปฏิบัติหน้าที่ให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจดังต่อไปนี้เหมือนกับคุณปิยสวัสดิ์อ่านเมื่อครู่นี้มาตราที่ 10 พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องมีบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่เหมือนกันมาบ้านฉันถ้าถือทะเลอะทะล่าแต่งตัวไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ก็โดนสักกระเบือกลับไปแหละ จริงๆเหมือนกัน ไม่มีอะไรหรอกเพราะงั้นคุณเป็นครูให้มีวิทยาศาสตร์เยอะกว่านี้หน่อยอย่าเอาความรู้สึกเยอะนะเอาเชิญ
ท่านต่อไปเลยให้คนอื่นเขาดีกว่า
เขาจะถามอีกข้อนึงเชิญ
ขอบคุณค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะกรณีที่ใช้ถ่านหินสะอาดผลิตกระแสไฟฟ้า ทำให้ ราคาเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ แล้วดิฉันก็มีความรู้สึกว่า ตอนที่เราจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่บ่อนอกและหินกรูดแล้วชาวบ้านก็อ้างที่ แม่เมาะว่าเกิดปัญหา เราทำไมจึงไม่สามารถอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจได้ว่าภูมิประเทศภูมิอากาศและคุณภาพของถ่านหินนั้นแตกต่างกัน ทำให้เกิดความขัดแย้งจนกระทั่งไม่สามารถสร้างโรงงานไฟฟ้าถ่านหินที่ ตำบล หินกรูดและบ่อนอกได้นะคะอันนี้ก็เรียนถามค่ะว่ากรณีใช้ถ่านหินสะอาดทำให้ต้นทุนสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ
เป็นคำถามที่มีเหตุผลเชิญ กระทรวงพลังงานหรือ คณะกรรมการกำกับกิจการหรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอาผู้ปฏิบัติเลยเชิญ
ครับ ตัวเลขแผน PDP นะฮะแผนพัฒนาพลังงานไฟฟ้า 2010 นะครับ Revision 3 ที่เราปรับอันเนี้ย เราคำนวณตัวเลขค่าไฟในปี 2563 นะครับ อันนี้มีเอกสารนะครับ ค่าไฟจากโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยรวมแล้วประมาณ2บาท94 สตางค์นะครับ ขณะที่ ค่าไฟจากแก๊สนะครับ3บาท96 สตางค์ก็คือแก๊สเถื่อนที่เมื่อกี้เราคุยกัน และถ้าเป็นจากLNG นะครับนำเข้าเนี่ยก็ประมาณ4บาท34 สตางค์ครับ อันนี้ในแง่ของค่าไฟนะครับ ครับ
จบแล้วใช่ไหมเอาเชิญท่านคำถามต่อไป
ฮัลโหล
อ๋อเขาไปเก็บรองเท้ากลัวรองเท้าติดหวัด ไม่มีอะไรมาก
โอเคครับผม
ผมกราบนมัสการหลวงปู่ครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มาฟังวันนี้นะครับ ผมมีความเป็นห่วงเป็นใย ประเทศเหมือนกันนะครับว่าเข้าใจว่าเมื่อเช้าที่ฟังมาเนี่ยเข้าใจว่าพลังงานปิโตรเลียมสำรองของเราเนี่ยก็นับวันยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆก็เหมือนเสมือนแก๊สที่อยู่ในถังที่เราหุงต้มตามบ้านเรือนนะฮะถ้าเมื่อไหร่แก๊สหมดขึ้นมาเราก็คงไม่สามารถหุงข้าวได้อันนี้ไฟฟ้าผมมองว่าถ้าไฟดับขึ้นมาเนี่ยเราคงเศรษฐกิจเราคงเสียหายเยอะเพราะว่า ทุกวันเดี๋ยวนี้เราคงต้องพึ่งไฟฟ้าในการทำธุรกิจทำธุรกรรมต่างๆมากมายนะครับและเมื่อเช้าที่ได้ฟังจากทางเชฟรอนเขาบอกว่าเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่ปี 04 แต่ว่าสามารถจะผลิตแก๊สได้ปี 25 ปี 25 ซึ่งระยะเวลาในการสำรวจจนกระทั่งสามารถจะมีแก๊สออกมาได้เนี่ยมันมากกว่า 7 ปี แต่เมื่อเช้าได้ฟังว่าปริมาณสำรองของแก๊สของเราเนี่ยเหลืออยู่แค่ 7 ปีเท่านั้นเองผมก็เลยมีความเป็นห่วงว่าถ้า เราผลิตเราเริ่มหาแหล่งแก๊สในประเทศไทยช้าไปเรื่อยๆเนี่ยประเทศเราจะตกอยู่ภายใต้ภาวะความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็เลยห่วงถ้า
คุณถามขออนุญาตคุณทำอาชีพอะไร
ครับ เอาผมเป็นวิศวกรครับ
วิศวกรทำงานที่ไหน
วิศวกรเคมีครับ
ทำงานที่ไหน
ทำงานที่ปตท.สำรวจและผลิตครับ
อ้าว
ขออนุญาตหลวงปู่นี่ครับหลวงปู่
โอเค
คืออันนี้คือผมไม่ได้เข้าข้างบริษัทนะฮะผมพูดด้วยความรู้ที่ผมเรียนมาจริงๆจากเรื่องความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องนะเพราะว่าถ้าไฟดับขึ้นมาเนี่ยทำอะไรไม่ได้จริงๆ
เชิญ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  คือฉันอยากให้ สังคมได้กระจ่างเดี๋ยวจะหาว่าฉันไปเข้าข้างอะไรเยอะแยะ
ครับคือถ้าแก๊สไม่มีเนี่ย เราต้องใช้เชื้อเพลิงอื่นจากนำเข้า LNG หรือจากน้ำมันเตาเนี่ยทำให้ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเราสูงขึ้นอย่างที่เมื่อเช้าที่ฟังจากดร.ปิยสวัสดิ์ที่ท่านนำเสนอแล้วนะฮะก็เลยบอกว่าถ้าค่าไฟสูงขึ้น ก็คงประชาชนก็คงเดือดร้อนอีกเหมือนกัน คือไฟมีใช้แต่ไฟแพงก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับก็เลยมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็
สรุปแล้วคุณจะถามว่าไงไม่ต้อง เข้าข้างบริษัทคุณเยอะนักหรอกเอาไว้ว่าคำถามคุณจะถามว่าไง
ครับ
เดี๋ยวมันจะดีเกินหน้าเจ้านายไปเชิญ
คือผมมีความเป็นห่วงเป็นใยนั่นเองครับว่าเปรียบเสมือนว่าบ้านเราเนี่ยปลูกข้าวเองได้พอปลูกข้าวเองได้แล้วเราทำไมต้องไปซื้อข้าวจากต่างประเทศเข้ามาทำไมเราไม่ใช้ข้าวที่เราปลูกได้ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันทรัพยากรที่อยู่ในประเทศเราก็มีทำไมเราจึงไม่พัฒนาทรัพยากรในประเทศของเราเพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเราแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียเงินตราออกต่างประเทศครับแค่นี้ครับมีความเป็นห่วงเป็นใยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากอ้าวสรุปแล้วไม่มีคำตอบเพราะคนกันเองพวกเดียวกัน คำถามต่อไปเชิญคน ก็คือว่าสนับส นโยบายพวกพี่อ่ะเชิญ
ขออนุญาตครับ กราบนมัสการหลวงปู่
อรรถพลเชิญ
เมื่อสักครู่
ขำๆอย่าไปเครียดอะไรมาก
นี้เนี่ยทางฝ่ายพลังงานได้มีการอธิบายเงื่อนไขสัญญาตัวหนึ่ง ว่า มีราคามาตรฐานอยู่หรือมันเขาเรียกอะไรอะลักษณะว่ามันมีที่มีมาตรฐานอยู่แต่ท่านทำสัญญา เหมือนกับช่วยเขาเพื่อให้เขาเสียได้ต่ำเพราะเกรงว่าเขาจะมีรายจ่ายสูงเพราะคือ turnover ช้า ผมเป็นห่วงว่าทฤษฎีตัวนี้เป็นทฤษฎี
ในกรณีของการเฉลี่ยค่าก๊าซใช่ไหม 300 200 600อะไรนั่นใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ที่อธิบาย ไม่ใช่เมื่อกี้นี่ที่ทางนี้เขาอธิบายเดี๋ยวผมเรียนอย่างนี้นะผมคิดว่าท่านคงเข้าใจคำพูดผม
คือต้องทบทวนหน่อยคือย้อนหลังนิดนึงว่ามันเรื่องอะไร
เรื่องของค่าที่ท่านมีตกลงมาตรฐานซึ่งมันมีราคามาตรฐานในการทำสัญญาเพื่ออ้างอิงในการ เสียเงินหรือเสียค่าภาษีหรืออะไรก็ตามเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยนะครับแต่ท่านบอกว่า น้องเขาถามว่ามันมีการขอเปิดดูตัวเลขซึ่งตัวเลขในการคำนวณฐานอันนั้นนะมันคนละตัวกับมาตรฐานอันนั้น ผมเลยเป็นห่วงว่านี่เป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่าที่ท่านช่วยเขาโดยในสัญญาเกื้อหนุนต่อกันมันดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นการคอร์รัปชันทางสัญญาหรือไม่ผมเรียนฝากต้องเจ้ากระทรวงต้องดูแลเรื่องเงื่อนไขตัวนี้แล้วนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกระทรวงอื่นๆก็ทำแบบนี้โดยมีเงื่อนไขช่วยเขาก่อนโดยไม่เอาสิ่งที่เป็นมาตรฐานมาคำนวณคบคิดฮะขอบคุณครับ
กระทรวงพลังงานเชิญ แต่กระทรวงพลังงานเป็นจำเลยเชิญเป็นผู้ต้องตอบไม่ใช่จำเลยไม่ใช่จำเลยแต่เป็นผู้ต้องตอบ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า คือไม่เป็นไรครับเพราะว่า
เดี๋ยวเขาจะให้ถอนคำพูดอีก
มันเป็นความจริงครับแต่ว่าเราสามารถที่จะอธิบายได้ด้วยหลักการอยู่แล้วครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันออกมาก่อนที่จะรู้ด้วยซ้ำไปว่าไอ้แปลงนั้นจะมีปิโตรเลียมมากน้อยแค่ไหนนั่นหมายถึงว่าคนที่เขาคิดระบบเนี่ยเขาคิดดีแล้วเขาคิดออกมาเพื่อให้เกิดการพัฒนาได้เพื่อจะนำก๊าซมาใช้ประโยชน์กับประเทศไทยประมาณนี้เพียงแต่ว่า ถ้าจะมองลงในรายละเอียดนะครับเราต้องดูว่าราคาแก๊สกับราคาน้ำมันเนี่ย มันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะแปลงโดยใช้ค่าความร้อนที่เท่ากันเนี่ยมันจะทำให้มูลค่ามันลดลงไปครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้เป็นเรื่องของเทคนิคแต่ถ้าผมอธิบายได้มากขึ้น ก็ต้องมาฟังมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดให้ตอบอย่างนี้ผมก็ตอบหลักการว่าอีกครั้งนะครับ การจะแปลงหน่วยก๊าซมาเป็นหน่วยน้ำมัน มันสามารถที่จะแปลงโดยหน่วยค่าความร้อนได้แต่มูลค่าของมันจะหายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าราคาแก๊สมันถูกกว่าราคาน้ำมัน นี่คือหลักการครับอันนี้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจก็แน่นอนครับเข้าใจยากครับ
ฉันว่ามันคงไม่ยากกับการที่จะอธิบายให้ชาวบ้านรู้นะใครพอจะอธิบายให้พอไปภาษาชาวบ้านมาเชิญทาง
ผมขออนุญาตนะครับ
ปตท.สผ.เชิญ
ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยประการแรกเนี่ยก๊าซทุกหยดขายในเมืองไทยนะครับประการแรกนะก๊าซทุกหยดในขายในเมืองไทยการที่ราคาก๊าซเนี่ยเท่ากับประมาณ 50-60% ราคาของน้ำมันเนี่ยเป็นประโยชน์กับประเทศเป็นผลเสียกับผู้ผลิต ถูกไหมเขาขายได้แค่60เหรียญขณะที่ราคาน้ำมัน100เหรียญ ถูกไหมถูกไหมทั้งหมดเนี่ยเป็นประโยชน์กับชาติล้วนๆเลยวันนี้เนี่ย บริษัทคงอยากจะได้100 เหรียญเราแต่เราขายได้ประมาณ50 เหรียญนะครับราคาก๊าซนะประเด็นที่2ก๊าซทั้งหมดขายในประเทศประเด็นที่3ประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนได้ใช้ราคาแก๊สเมื่อเทียบกับน้ำมันนะถูก discount 40% อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนให้ประเทศไทยมาถึงวันนี้เพราะเรามีพลังงานในประเทศที่ถูกกว่าก๊าซในประเทศเมื่อเทียบกับน้ำมันเนี่ยถูกกว่าน้ำมัน เป็นที่มาที่ไปของประเทศไทยวันนี้เนี่ยไอ้ก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยที่เราอยู่ดีมีสุขมีถนนมีหนทางเยอะแยะเนี่ยไอ้ก๊าซตัวนี้แหละครับที่ทำให้ประเทศไทยมาถึงตรงนี้ถ้าจะให้ผม100 เหรียญยินดีนะครับ
ทานโทษ ไม่ใช่ความหมายตรงนั้นท่านชัดเจนเพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่น้องก็พูดขึ้นมาแล้วท่านพยายามตอบประเด็นนั้นออกมาเสมือนหนึ่งว่าที่ท่านทำสัญญาตรงนี้ไว้เนี่ยช่วยเขาเพื่อให้เขา turnover คืนกำไรได้เร็วขึ้นเพราะเขาลงทุนไว้เยอะ นี่ผมถึงบอกนี่มันเป็นเงื่อนไขสมคบคิดหรือเปล่าตรงนี้เท่านั้นเองผมเกรงว่ากระทรวงอย่าไปใช้ ขอบคุณนะครับ
เรียนหลวงปู่นะครับและเรียนพี่อรรถพลนะครับผมขออนุญาตเรียนว่าเรื่องทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยคงไม่ใช่นะครับทางแนวคิดในการที่จะพัฒนาปิโตรเลียมแล้วก็การ ดูแลผลประโยชน์ชาติเนี่ยมีผู้ใหญ่หลายท่านในอดีตนะครับในการที่จะพัฒนาขึ้นมาผมเข้าใจว่า ทฤษฎีในการที่จะแปลงหน่วยอย่างที่ว่าดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีการคิดหรือคำนวณไว้บ้างแล้วนะครับอาจจะมีตัวอย่างจากต่างประเทศเข้ามาประกอบนะครับเพราะผมเข้าใจไม่ผิดกับผมคนรุ่นหลังนะครับแต่ว่ารับฟังมาว่าในอดีตก็มีการเปรียบเทียบกับการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติในประเทศเนเธอร์แลนด์และโครนิงเกน field นี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะ มี เงื่อนไขหรือว่าการกำหนดไว้ว่าการแปลงหน่วยเนี่ยเข้าใจว่าจะ มาจากแนวคิดในการว่าพัฒนาแหล่งก๊าซ ธรรมชาติเนี่ยเมื่อเทียบกับพัฒนาแหล่งน้ำมันแล้วแหล่งก๊าซธรรมชาติเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนนัยยะว่า ต้นทุนสูงกว่านะครับแต่ว่าขายได้ในราคาที่อาจจะ ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการแปลงหน่วยเนี่ยก็จะเป็นทำให้ มูลค่า value ของ ปิโตรเลียมที่ผลิตได้เนี่ยมัน ได้เทียบเคียงคล้ายกับ ราคาน้ำมันนะครับทำให้สามารถที่จะเก็บค่าภาคหลวงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นอันนี้ผมเข้าใจนะครับผมอาจจะยังไม่ได้ ตกผลึกถ่องแท้เท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าทราบว่าทฤษฎีนี้ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านในอดีตนะครับหลายท่านก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับที่จะ เคยบันทึก แนวคิดนี้เอาไว้นะครับ
ขออนุญาตหลวงปู่นิดเดียวนะครับ ไอ้ที่เงื่อนไขที่ท่านพูดถึงเนี่ยเกิดขึ้นในยุคสมัยใดใครเป็นรัฐบาล เพราะมันมีผลประโยชน์ซับซ้อนหรือไม่ผมขอถามกว้างๆของผมนะครับเพราะถ้าเบิร์ replay เทปได้เมื่อตอนที่ท่านอธิบายโจทย์นั้นนะท่านพูดถึงเรื่องช่วยเขาจริงๆขอบคุณนะ
หลักการเป็นอย่างนั้นจริงครับ คือกฎหมายนี้แก้ตอนปี 2532 ครับ ก็ลองดูว่าตอนนั้นใครเป็นรัฐบาลครับ แต่อย่าลืมที่ผมบอกนะครับ เพราะว่ารัฐบาลก็ไม่รู้นะครับว่าแปลงที่ให้ไปจะมีปิโตรเลียมหรือมีแก๊สมีอะไร แต่ว่าเขามองในการใช้ประโยชน์แก๊สสนับสนุนให้ใช้แก๊ส ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเท่านั้นเองครับ
เป็นไปได้หรือไม่ว่าภาคประชาชนจะขอเสนอให้แก้พรบปิโตรเลียมปี 2532 ให้มันทันสมัยแล้วก็เข้ากับ
14ฮะหลวงปู่ อันนี้ผมกำลังจะเรียน
เมื่อ ครู่นี้ เขาบอกว่า 32แก้พรบปิโตรเลียมทั้งฉบับเนี่ยให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์เดิมปัจจุบัน
ถามนิดเดียวครับ เดี๋ ยวหลวงปู่ครับขอถามก่อนดีกว่าว่าประเด็นเนี้ย มันอยู่ในมาตราไหนของพระราชบัญญัติปิโตรเลียมหรืออยู่ในอะไรไอ้ประเด็นที่ว่าเนี่ยที่คุยกันถกเถียงกันเนี่ย
อยู่ในมาตราไหนของพรบปิโตรเลียมในฉบับปัจจุบัน
เพราะว่าผมก็จำมาตราไม่ได้แต่หาให้ได้ครับรอสักครู่
คือพรบปิโตรเลียมฉบับปัจจุบันเนี่ยออกนะพ.ศ.ไหน
532 ครับ
2532 เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าเราจะขอเสนอแก้พรบปิโตรเลียมทั้งฉบับโดยความเห็นของภาคประชาชนเป็นผู้นำเสนอแล้วก็ ร่วมกันแสดงเจตนารมณ์เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ให้พรบปิโตรเลียม สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ทั่วโลกมีความขาดแคลนทางด้านพลังงาน ปิโตรเลียมรวมทั้งพลังงานหมุนเวียนก็ต้องสร้างขึ้นด้วยเนี่ยเป็นไปได้ไหมฝ่ายราชการ ฉันถามราชการ
ถามหลวงปู่ดีกว่าครับว่าผมว่าถ้าจะแก้อะไรเนี่ยต้องชัดเจนนะครับว่าเราจะแก้ส่วนไหนอย่างไรจะแก้เป็นมาตราหรือจะแก้ทั้งหมดเพราะว่านี่คือคำถามแรกเลยของการแก้ไขกฎหมายคือท่านต้องการแก้อะไร ปัจจุบันมันมีปัญหาอะไรไอ้ข้อมูลที่ว่าที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยที่บอกจะต้องแก้กฎหมายเนี่ยมันอยู่ที่ข้อไหนผมก็จำไม่ได้
ก็หนึ่งตัวอย่างเช่นแก้ให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนตรวจสอบพลังงานของชาติให้มากขึ้นโดยอาจจะตั้งเป็นองค์กรสภาพลังงานภาคประชาชนอย่างนี้เป็นต้น
ทาง
สองก็คืออาจจะ ให้แก้กฎหมายที่ว่าในเรื่องที่ท่านรองอธิบดีท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีอ้างว่า ท่านผู้ใหญ่แต่อดีตคิดเอาไว้ในกระบวนการคิดคำนวณค่าไฟหรือคำนวณการกำหนดราคาก๊าซหุงต้มหรือว่าพลังงานต่อ6เดือนหรือต่อ4เดือนต่อครั้งเนี่ยแก้ให้มันมา ทันสมัยขึ้นให้มันเป็นปัจจุบันหน้าปากหลุมอย่างที่คุณปิยะสวัสดิ์เสนออย่างนี้เป็นต้น วิธีแก้
คืออยากจะเสนออย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะแก้อะไรชัดเจนเนี่ยอย่าไปบอกว่าแก้กฎหมายนั้นกฎหมายนี้ ถ้าหลวงปู่คิดว่าควรจะมีกรรมการภาคประชาชนมากำกับดูแลตรวจสอบเนี่ยก็เสนอไปอย่างนั้นแล้วกระทรวงพลังงานก็ไปดูซิว่าควรจะไปแก้กฎหมายอะไรหรือมีกฎหมายใหม่เพราะว่าถ้าเกิดท่านไปแก้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่เฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องปิโตรเลียมอย่างเดียวการขุดเจาะสำรวจและไม่มีหน้าที่รวมไปถึงไฟฟ้าหรืออย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสนอหลักการไปแล้วให้เขาไปดูดีกว่า
ฉัน
ทีนี้
เคารพในการเสนอของคุณนะแต่ว่าฉันจะถามคุณคำหนึ่งว่าแล้วคุณจะเดือดร้อนอะไรเนี่ยคุณเดือดร้อนอะไร
เป็นการแนะนำด้วยความหวังดีนะครับเพราะว่าถ้าหลวงปู่จะแก้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมให้มีกรรมการภาคประชาชนเข้าไปเนี่ยกรรมการชุดนี้จะมีหน้าที่จำกัดเฉพาะปิโตรเลียมในการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมอย่างอื่นยุ่งไม่ได้นะเพราะมันอยู่นอกเหนือพระราชบัญญัติปิโตรเลียมเพราะฉะนั้นผมก็เลยเสนอด้วยความหวังดี
ว่า
ว่าเสนอเป็นหลักการไปแล้วให้กระทรวงพลังงานเขาไปดูว่าควรจะอยู่ที่ไหนในกฎหมายฉบับไหนอาจจะไปอยู่ในพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติก็ได้ซึ่งจะครอบคลุมทุกเรื่องแต่ถ้าเกิดแก้อย่างที่ว่าเนี่ยมันก็จะจำกัดหน้าที่ของตัวเองซึ่งก็ได้ถ้าคุณอาจารย์จะจำกัดหน้าที่
คือปัญหาของภาคประชาชนเวลานี้ก็คือว่าเราไม่สามารถจะเข้าไปถึงพรบปิโตรเลียมได้ทุกมาตราเพราะเหตุผลว่าเราไม่รู้จริงๆว่าพรบปิโตรเลียม ในปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ในปีไหนมาตราใดบ้างที่ยกเลิกมาตราใดบ้างที่ประกาศใช้ แล้วก็ยังใช้อยู่ยาวนาน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องว่าถ้าเป็นไปได้ไหมว่ามาตราใดที่มันไม่สอดคล้องกับยุคสมัย มาตราใดที่มันทำให้เกิดการขัดขวางในการเข้าถึงการตรวจสอบมาตราใดที่มันทำให้ภาคประชาชนไม่สามารถมีส่วนร่วม มาตราใดที่มันทำให้ภาคประชาชนรู้สึกว่าเราเสียประโยชน์และเสียเปรียบกับการประกอบการของผู้ประกอบการปิโตรเคมีหรือว่าปิโตรเลียมหรือว่าพลังงานฟอสซิลหรือพลังงานทางเลือกมาตราไหนที่รัฐและภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมกันปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างนี้เป็นต้นเลยนะอันนี้คือตัวอย่างนะ แล้วเราไม่รู้จริงๆว่ารายละเอียดของแต่ละมาตรามันเป็นยังไงแต่คงไม่มีมาตราใดที่บอกว่า รัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบอะไรได้เนี่ยคงไม่มีนะถ้ามันมีจริงๆเนี่ยแสดงว่ากฎหมายนั้นมันต้องออกจากคอมมิวนิสต์แน่เลยมันออกจากพรรคคอมมิวนิสต์นะ เพราะงั้นก็สรุป
พวกเราจริงๆผมไม่ได้เอาพระราชบัญญัติปิโตรเลียมมานะไอ้ที่พูดถึงมาตรา 8 มาตรา 9 มาตราทั้งหลายเนี่ยผมก็ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ซึ่งเขามีหมดเลยว่า กฎหมายปิโตรเลียมตอนนี้เป็นยังไงมาตรานี้แก้ไปปีนั้นปีนี้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันดาวน์โหลดได้เมื่อกี้เจ้าหน้าที่หลวงปู่ก็เอากระดาษแผ่นพิมพ์มาให้เนี่ยก็คงเอามาจากที่เดียวกันที่นี้
บอกว่าเพิ่งเอาให้ฉันดูเมื่อกี้นี่อ่ะฉันไม่ได้บรรลุ
ก็ไม่ครับ ผมก็ดาวน์โหลดมาตรงนี้ผมไม่ได้พิมพ์มาแต่ว่ามันหาได้ข้อมูลมันมีหมดเพราะฉะนั้นระบบข้อมูลเมืองไทยเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้น เรื่องกฎหมายต่างๆเนี่ยแก้เมื่อไหร่ฉบับไหนวันที่เท่าไหร่มีหมดทุกอย่างหาได้ทันทีและอ่านง่ายเลยนะครับทีนี้ผมคิดว่าถ้าจะแก้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าไอ้ประเด็นที่มีการหยิบยกขึ้นมา เมื่อกี้นี้เนี่ยมันคือมาตราไหนมันข้อไหนที่ว่ามีปัญหาและควรจะแก้ไขควรไม่ควรที่จะแก้ไข
คือ คุณปิยสวัสดิ์คงจะกังวลเล็กๆว่าเฮ้ยมันแก้กฎหมายแล้วเดี๋ยวกูจะปตท.จะมีปัญหาหรือเปล่า หรือเปล่า นะต้องแก้ไขข้อสงสัยนี้นะ
เดี๋ยวหลวงปู่ครับด้วยความเคารพนะครับในฐานะที่เป็นนักวิชาการผมคิดว่าหลวงปู่เสนอไปเฉยๆว่าแก้กฎหมายเนี่ยมันจะไม่ได้รับการตอบสนอง เสนอยกเว้นชัดเจนว่าแก้อะไรถึงตรงไหนยังไงอย่างนั้นสิครับถึงจะได้รับการตอบสนอง
เข้าใจ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่วิธีการทำงานของรัฐบาลเป็นอย่างนี้ผมรู้ดีเสนอไปเลยก็ได้ว่าแก้กฎหมายทั้งฉบับแล้วจะไม่ได้รับการตอบสนองนะครับ
ขอบคุณมากเอาอย่างนั้นเราก็ บทสรุปรวมๆที่หลวงปู่พูดไปเมื่อครู่นี้ทั้งหมด7ประเด็นนะ ว่าภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมภาคประชาชนมีโอกาสได้ตรวจสอบภาคประชาชนได้เข้าถึงพลังงาน อย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นพลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกหรือพลังงานฟอสซิล ภาคประชาชนมีโอกาสที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างชัดเจน ชาวบ้านเห็นด้วยไหมเดี๋ยวก็จะมีบทสรุปออกมานะ ทั้ง 7-8 มาตราที่หลวงปู่ว่าแล้วก็ใครจะเสนอมาตราใดๆเพราะนี่มันจะ4 โมงแล้วอีก5 นาทีไม่เกิน10 นาทีน่าจะยุติเวทีได้แล้วแล้วเราก็จะได้มาร่วมลงสัตยาบันด้วยกันว่าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปฏิรูป พลังงานเพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายและผลประโยชน์ของชาติประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งฝ่ายผลประโยชน์พลังงานและก็ฝ่ายรัฐ ขอเพียงว่าเป็นการนำเสนออย่างชัดเจน เป็นการนำเสนออย่างมีหลักการมีหลักฐานแล้วก็พิสูจน์ได้ไม่เป็นไสยศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ทุกขั้นตอนและรับผิดชอบได้ต่อผู้นำเสนอ ถ้าอย่างนี้เราก็พร้อมที่จะผลักดันให้เกิดกฎหมายเพื่อประกาศใช้ เหมือนตัวอย่างเช่นเมื่อครู่นี้เราเสนอกันไปว่าเป็นไปได้ไหมว่าค่าไฟเนี่ย ให้มันขึ้นลงตามราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยคุณปิยสวัสดิ์บอกว่าให้มันใช้ราคาปากหลุมเป็นเกณฑ์ในการขึ้นลงอย่างนี้เป็นต้น
ผมบอกว่าก็แก้สัญญาณและปากขุมให้มันขึ้นลงเร็ว ขึ้นเร็วลงเร็วก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าต้องยอมรับว่าขึ้นเร็วไม่ใช่ขึ้นช้าปัจจุบันขึ้นช้าลงช้า
ใช่
ต้องเป็นขึ้นเร็วลงเร็วทำได้
มันก็เลยเป็นที่มาของสงสัยทางแคลงของภาคประชาชนว่าอีตอนลงมึงไม่ลงอีตอนขึ้นมึงขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างนั้นมึงก็ฟันกำไรได้อย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่ประชาชนเขาสงสัย มันก็เลยเอาให้ชัดเลยว่าเร็วก็เร็วลงก็เร็วขึ้นก็เร็วให้มันเป็นไปตามธรรมชาติและหลักการความเป็นจริงมีใครจะเสนออะไรอีกไหม สุดท้ายเชิญ
ดิฉันวีรวรรณจันทานุวัฒน์ค่ะ จากการที่มานั่งฟัง โดยเฉพาะวันนี้นะคะ ดิฉันก็ติดตาม เกี่ยวกับพลังงานมานานตั้งแต่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ตั้งแต่แจ้งวัฒนะ นะคะแต่วันนี้มีความรู้สึกว่าทุกนโยบายหรือทุกคำตอบหรือทุกข้อมูล ซึ่ง เรามีความเชื่อมั่นใน กระทรวงพลังงาน แล้วก็โดยเฉพาะกระทรวงพลังงานเป็นผู้ถือหุ้น 67% นะคะเกี่ยวกับพลังงานโดยเฉพาะของประเทศไทย ควรจะเป็นผู้กำหนดนโยบาย ควรจะเป็นผู้ที่กำหนด profit sharing คือผลประโยชน์กี่ปีนี้จะเอาเท่าไหร่ จะขยายกิจการไปตั้งโรงงานปตท.กี่ที่กี่ที่เนี่ย ฝ่ายกระทรวงพลังงานเนี่ยควรจะเป็นผู้กำหนดนโยบายเป็นสูงสุดเลย เพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ให้กับประเทศไทย เกี่ยวกับพลังงานโดยเฉพาะฟอสซิลอันนี้ นะคะแต่ฟังแล้วค่ะดิฉันมีความรู้สึกว่า ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมาจากปตท.ทั้งนั้น ไม่ทราบว่าคนที่ฟังมีความรู้สึกเหมือนดิฉันหรือเปล่า นะคะ ก็เลยว่ากระทรวงพลังงานซึ่งเราถือว่าท่านเป็น ตัวแทนผู้รักษาผลประโยชน์ให้กับประชาชนให้กับประเทศเรา เพื่อรักษาพลังงานอันนี้ อย่างเช่นการที่กำหนดว่ากำไรเท่าไหร่ จากโดยผู้ถือหุ้น 67% ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ขอโทษนะคะพูดไม่ค่อยออกคือ anywhere in the world or in the USA the profit holder คนที่ถือหุ้นใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่กำหนดนโยบายกำหนด profit ทั้งหลายแหละจะเอากำไรเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ จากผู้ถือหุ้นใหญ่แต่จากฟังดูแล้วกระทรวงพลังงานนี่เป็น underdog ปตท.มากเลยข้อมูลนี่ไม่มีอะไรเลย และอย่างนี้จะรักษาผลประโยชน์ให้กับพวกเราได้อย่างไรคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่าง สัมปทาน 21 เนี่ยดิฉันขอละค่ะ ยับยั้งไว้ก่อน เพราะว่า ข้อมูลต่างๆเยอะแยะเลยเรายังไม่รู้เรื่อง ยังไม่แฟร์ออกมาให้ประชาชนทราบดิฉันยังไม่มีความรู้อะไรเลยในขณะที่ว่าสนใจอ่านตลอดเว็บไซต์ของคุณแหวว เราอ่านได้ แม้แต่ภาษาอังกฤษของคุณดิฉันก็อ่านได้นะฮะแต่ว่า ยังไม่มีอะไรอ่ะไม่มีความเชื่อมั่น I don't have the trust of your energy department พูดอย่างง่ายๆคือเราไม่มีความเชื่อมั่นในกระทรวงพลังงานว่าทำทุกอย่างเพื่อประเทศไทยเพื่อตัวพวกเราคนไทยหรือเปล่า เนี่ยดิฉันอยากจะให้ ทุ่มเทตรงนี้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนชาวไทยอย่างเราๆว่า พลังงานเนี่ยที่คุณควบคุมอยู่เนี่ยแล้วคุณจะขึ้นไปนั่งมาเป็น ประธานเป็นอะไรพวกนี้คุณจะต้องเห็นผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
ขอบคุณมากอ้าว
เท่านี้แหละค่ะ
ทีนี้แหละกระทรวงพลังงานเชิญ เอ๊มาจะมาตายตอนจบซะแล้วมั้งวะ อ้าวเชิญ
ดังนั้นผมขออนุญาตเรียนนะครับว่าตัวผมเองแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงพลังงานเนี่ยมีความตั้งใจนะครับในการที่จะกำกับดูแลงานด้านพลังงานของประเทศนะครับแล้วก็จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือความมั่นคงด้านพลังงานผมเรียนท่านตรงเพราะว่าความมั่นคงด้านพลังงานก็คือต้องมีแหล่งพลังงานพอใช้นะครับประเทศไทยเองไม่มีวิกฤตด้านพลังงานง่ายๆเลยก็คือไฟไม่ดับไม่ต้องต่อแถวเติมน้ำมันเนี่ยเป็นระยะเวลา 20 กว่าปี 30 ปีนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือความมั่นคงด้านพลังงานนะครับความมั่นคงด้านพลังงานเนี่ยจะต้องมีกลไกหลายรูปแบบ